สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Bang Travel ครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับเราไม่ได้มา วันนี้ครับเราไม่ได้มาเดินห้างไม่ได้มาตั้งแคมป์ครับ วันนี้เรามาส่งของเลยแล้วก็ทีนี้ผมเนี่ยว่าจะแวะหาร้านคาเฟ่ครับเพื่อกินกาแฟหน่อยครับ เพื่อนผมครับเรากำลังอยู่เฮ้ยเพื่อนเพื่อนตื่นเร็วเราถึงนะ ถึงร้านแล้ว ตื่น สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ถึงร้าน คาเฟ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับวันนี้เราจะมาแวะกินกาแฟกันก่อนแต่ก่อนอื่นครับ ตอนนี้ครับเราจะมาให้ดูครับว่าร้านที่เรามามีชื่อร้านว่าอะไรครับ มีชื่อร้านว่าผมอ่านอังกฤษครับผม Home Away from Home Cafe Coffee Food นะครับคือที่ถ้าแปลเป็นภาษาไทยครับคนนี้จะแปลอะไรครับเพื่อน
ช่วงบังสอนภาษา
แปลหน่อยนี่แปลว่าอะไรวะเฮ้ยแปลหน่อย
บ้าน บ้านอะไรวะ
ไอ้ต้องตีละตัวเดี๋ยว
ไม่แน่ใจ
home แปล
โฮมมันน่าจะไปว่าบ้านนะครับ
home แปลว่าบ้านนะครับแล้วก็
ห่างจากบ้านจากไปผมว่า
ไม่ home แล้ว away แปลว่าอะไรครับ
ไม่ ผมว่าไปใน Google เมื่อกี้ครับ
เอาคุณอย่าบอกก็ดิคุณจบมาจากอเมริกา
ไม่ง่ายๆนะเพื่อนๆนะอ่านภาษาไทยเลยเพื่อน Home away from home เพื่อนภาษาไทยนะเพื่อน
เดี๋ยว เพื่อนๆเนี่ย นะครับแปลว่า <laughs> แปลว่าอะไร
บ้านห่างจากบ้านครับพี่
โอ้บ้านห่างจากบ้านคาเฟ่ครับ
น่าจะประมาณนั้นนะ
Home away from home ครับ นะครับเอ้ยคุณบัสรีคุณปิดแม่หน่อยเดี๋ยวโควิดครับอันตราย
เม็ดเล็กเกินครับ
เอาแม่เล็กครับ
ไม่เท่อะ
หัวใหญ่นะครับแม่เล็กหัวใหญ่นะครับเอาก่อนอื่นนะครับเราต้อง
ใจเจ็บครับ
นี่ครับไปกินกันครับแล้วก็รูปหน้านะครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้
<laughs> ไม่ได้นะครับผมโอเคเอาคืนไม่ได้ครับตามมาเลยครับ ที่นี่ครับอยู่ที่นาหม่อมครับเดี๋ยวดูบรรยากาศ นี่ครับทางเข้า ปลูกกล้วยด้วยนะครับ สวัสดีครับ นี่กล้วยอะไรครับ
กล้วยหอมจอมตนครับ
เอากล้วยหอมจอมตนครับนี่ครับนี่คือทางเข้า วันนี้ครับเราได้ดารามาเป็นรับเชิญพิเศษครับ เอาละครับตอนนี้เราถึงมาในร้านแล้วครับสวัสดีครับพี่เอาละครับนี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ชื่อร้านว่าอะไรครับพี่
Home Away from Home Cafe ครับ
Home Away from Home Cafe ครับอยู่ที่
แม่เปี๊ยะ
แม่เปี๊ยะ
นาหม่อม
นาหม่อมนะครับ
ครับผม
แล้วก็ แรงบันดาลใจในการทำร้านนี้ในการเปิดร้านกาแฟแบบนี้เริ่มยังไงครับ
<laughs> พี่ทำมานานแล้วครับ
อ๋อ ครับ
ทำมานานแล้วไม่ใช่ว่าจะมาเพิ่งจะมาทำ
มันเพิ่งเปิดครับ
ครับช่วงนี้ก็ติดโควิด
ครับ
ก็ทำบ้านเสร็จก็
ครับ
ก็อยากมีอะไรทำก็ยกเป็นร้านกาแฟอีกเพราะเราชอบกินกาแฟครับที่นี่
ครับ อ๋อ อ๋อเริ่มจากการชอบกินกาแฟครับผมครับ
ชอบครับต้องชอบก่อนครับ
ครับอ๋อ
ครับผมชอบกินกาแฟครับผม
ร้านนี้ประมาณกี่ปีนะครับ
4 เดือนครับผม
4 เดือนนะนี่ 4 เดือนแต่มีร้านอื่นก่อนไหม
4 เดือนครับผม แต่ก่อนผมอยู่ไล่เลมาตั้งแต่ปี 94 ไล่เลกระบี่
อ๋ออยู่ไร่ เลย94 อ๋อ
แล้วก็ไปอยู่ลีเป๊ะมา
อ๋อครับ
ก็ทำเกี่ยวกับกาแฟทุกอย่างครับผม เครื่องดื่มอาหารอะไรทำทุกอย่างนี่กลับมาอยู่บ้าน
อ๋อ
ก็ไม่ขอเป็นแอลกอฮอล์แล้ว
ครับเลิกจากเองก็มาทำแบบ
ครับผมอยากให้เป็นกาแฟร้านกาแฟอย่างเดียวครับผม
อ๋อครับเริ่มจากนั้น
ครับ ครับผม
แล้วกาแฟที่พี่เปิดนี่เป็นกาแฟแบบ
ดอยน่านครับผมอาราบิก้า
ดอยน่านแบบ
100% นี่ครับ
นี่ครับกาแฟ
ดอยน่านแล้วก็มีหลายตัวให้เลือกครับผม
100%นะครับ
คั่วอ่อนคั่วเข้มคั่วอะไรครับ
นี่แหละ อ๋อครับแล้วนี่มีขายไหมครับถ้าเกิดแบบมีใครสนใจ
ไม่มีครับผม
ติดต่อไม่มีครับนี่คือทำเฉพาะขายในร้าน
รับเข้ามาครับผม
รับเข้ามาแล้วอ๋อนี่คือของรับจาก
ครับผม จากน่านครับผม
โอ้
ครับผม
แล้วผมอยากถามว่าเพราะว่า ร้านนี้เป็นร้านที่จัดร้านสวยมากแรงบันดาลใจในการจัดร้านพี่ชอบในการแต่งบ้านหรือว่ายังไงส่วนตัวอยู่แล้ว
พอส่วนตัวเป็นคนที่ว่า
ชอบสะสม ครับ
ชอบแต่งอยู่แล้ว
ครับ
จุกๆเล็กๆน้อยๆเอามาดักให้มัน
ครับ ครับ
เข้าที่เข้าทางอะครับผมเป็นคนที่ว่าชอบครับผม
ครับผม ครับอ๋อแล้วก็
ครับเรื่องการแต่งร้านการจัดบ้านจัดสวนจัดอะไรชอบหมดครับผม
ครับ ครับ อ๋อ
ครับผม
ดูสะอาดมากครับที่นี่แล้วก็สบายครับนี่ครับเป็นการสะสมครับพวกแก้วพวกกาแฟนะครับ เนี่ย ไอเดียดีมากครับทุกคนอยากให้ลองครับเพราะว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันเป็นคาเฟ่ที่ อยู่ในสวนอยู่กับธรรมชาติครับไม่ใช่ว่า ถ้าบอกว่าไม่ออกไปมั่วสุมคือ ดึงคนเข้ามา ให้อยู่กับธรรมชาติอยู่กับเกษตรครับอยู่ในพื้นที่นะครับเอาเลยครับเดี๋ยวเราไปขอบคุณพี่มากๆเลยครับเดี๋ยวข
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ เดิน ต้องบอกว่า ร้านไม่ได้ใหญ่มากนะครับทุกคน ร้านไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าเน้น คนเข้ามาแล้วนี่รู้สึกประทับใจนะครับประทับใจในที่นี้คืออะไรประทับใจในความสวยความ แบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นศิลปะนะครับคุณนักเรียนเป็นศิลปะเนี่ยนี่ครับคนนามผมด้วยครับนี่คนนี้เป็นคนแนะนำครับร้านนี้ ศิลปะในการโชว์ศิลปะในการเรียกว่าแสดง จุดเด่นของร้านแต่ละร้านมันไม่เหมือนกันครับ
ใช่ครับ
โชว์ความเป็นเอกลักษณ์ของจุดเด่นโชว์ความเป็นกาแฟที่มันไม่เหมือนใครครับดูครับ นี่ครับเป็นไม้ครับเป็นบ้านนะครับยกขึ้นแล้วก็ร้านกาแฟอยู่ใต้ถุนบ้านนี่ต้องบอกว่าไอเดียดีมากครับเนี่ยนะครับทุกคนครับ วิกฤตโควิดครับอย่าท้อครับเราต้องสู้ครับ จะสู้ไหมครับร้านนี่ร้านก็ต้องมีร้านขายดีไหมครับโปรโมทร้านหน่อยครับ
ใช่ สู้ครับสู้ครับ ร้านอาหารครับ ตอนนี้ขายไม่ค่อยได้
ต้องไปขายไม่ได้
มากินหน่อยนะครับ
แต่มาช่วยกันหน่อยต้องอ้อนวอนโอเคครับทุกคนวันนี้เราก็กินกาแฟ
นะครับช่วยกินหน่อยครับเดี๋ยว
ร้านพี่กันนะครับร้านชื่ออะไรยังไม่
Home Away from Home Cafe ครับ
โอมาเวโฟแปลเป็นภาษาไทยหน่อยครับ
มาไกลที่ไหนที่นี่ก็เหมือนบ้าน
มาไกลที่ไหนที่นี่ก็เหมือนบ้านครับไม่ใช่เหมือนต้นคลิปนะครับต้นคลิปแปลมั่วนะครับคนนู้นก็แปลมั่วนะครับนี่คือมาไกลที่ไหนที่นี่ก็คือบ้านครับไอเดียในการทำร้านคาเฟ่เล็กๆครับที่มีไอเดียอย่าง
ง่ายๆ <laughs> ครับ
เขาเรียกว่าไอเดียที่สุดยอดมากนะครับน่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองมาชิมมาแวะดูนะครับเพราะว่า
ครับ
ไอเดียของการ ร้านที่นี่มันโดดเด่นนะครับในเรื่องของรสชาติก็ดีแล้วนะครับเรื่องการจัดร้านก็ดีนะครับต้องบอกว่าฝีมือพี่สุดยอดมากเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
เอาเลยครับวันนี้ครับเพจ Bang Travel ต้อง ขอตัวลาไปก่อนครับต้องเดินทางกลับมาแล้วก็อยากให้พี่ฝากร้านหน่อยครับ
ครับ Home Away from Home Cafe อยู่ที่แม่เปียะนาหม่อมครับ
ครับผม
ยินดีทุกท่านมาจิบกาแฟจิบธรรมชาติครับผม
ครับผมวันนี้เพจบังอยู่ช่อง Bang Travel ต้องขอบคุณพี่มากครับขอบคุณครับที่ครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับ